ให้คุณได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายทำเสร็จแล้วทั้ง 3 step นะคะ รับไปเลยผ้าขนหนูจากโซนี่แล้วก็เป็น
อันนี้ซุ้มอะไรครับ
gift voucher ส่วนลดสูงสุดถึง
ซุ้มโซนี่โอ้โหซื้อครับ
4,000 บาท รุ่น โซนี่
<laughs> ใช่เราเจอกันอีกแล้ว
ถ่ายรูปไหมครับผม
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
IG alysha_folmerr ค่ะ
โอ้อีกทีได้ไหมครับเพื่อฟังไม่ทัน
alysha_folmerr ค่ะ
โอเคชัดนะครับทุกคนอะไรนะ
สวยนะครับ
สวยครับเสื้อเหรอ
นะนี่เลยนะคะเอาไปเป็นคู่เลยไปคนเดียวนะนี่เลยจ้ะนะคะซื้อเสื้อสวยๆนะคะใส่เข้าไปเชียร์ฟุตบอลกันได้เลยส่งกำลังใจให้ทีมไทยนะคะ
อ๋อ
ได้ไปต่อนะคะ
ชิมได้ไหมครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนั่นเอง ใครที่ได้ยินเสียงประชาบริการแจกฟรีให้กับพี่ๆนะคะที่มาถึงสนามตรงนี้ค่ะ
ทีมชาติไทยต้องมีเอม แล้ววันนี้ MVP ที่สุดคือเบอร์ 21ที่ไหนมีบอลที่นั่นมีผม ไอสัตว์วิ่งทั้งสนามเลยเหี้ย
โอ้ยเย้เคกล้าเป็นมัด ทีมชาติไทยเจอเกาหลีใต้ 1 ทุ่มครึ่งราชมังครับ นี่เราเดินทางไปที่ สนามราชมังครับไปดูเกมคัดบอลโลกนะทีมชาติไทยเปิดบ้านเจอเกาหลีใต้หลังจากเกมแรกเนี่ยไทยบุกไปเสมอเกาหลีใต้มา1-1นะครับกระแส fever บัตรขายหมดเกลี้ยงโซเอาตั้งแต่1ชั่วโมงแรกไม่ถึงครับไม่กี่นาทีบัตรหมดนะวันนี้เราเดินทางเส้นทางลาดพร้าวดูว่ารถจะติดหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวไปจอดแถวแถวเดอะมอลล์แล้วก็ต่อกันไงไปราชมังก็ว่ากันอีกทีครับเจอกันราชมัง ซอนเฮงมิน อ้าวมีแขกรับเชิญอีกแล้ว
เยี่ยมอีกแล้วครับผม
<laughs> ทุกคลิปมึงอยู่ทุกคลิป อันนี้เราไปดูบอลครับรวมพลหน่อยเดี๋ยวนัด
โอ้ยรอบ
น้องแล้วก็พ่อแม่อยู่สนาม นี่เรามาก็ นั่งเรือคราวที่แล้วก็นั่งเรือที่โดนจีนไป น่าจะขึ้นท่าเดียวกันน่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับท่าเดียวกันนี่หลักเดอะมอลล์ตรงนี้ครับผมท่าเดือหลักเดอะมอลล์
อ๋อโอเค ที่เดิมครับ ไปเดี๋ยวรอเรือคลองแสนแสบ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเชียร์ทีมชาติไทยโซนN ผมบอกเลยว่าต้องลองให้ได้สักครั้งครับแม้แว็บแรกอาจจะดูแปลกตาจากมุมมองหลังประตูแต่ใช้เวลาปรับตัวไม่นานครับคุณจะได้ดูฟุตบอลมุมใหม่โดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ที่เห็นวิถีของลูกฟุตบอลแบบเต็มๆตาหรือจังหวะ killer pass จ่ายบอลวางบอลสวยๆที่เราจะได้เห็นมุมเดียวกับนักเตะว่าวิสัยทัศน์ของแต่ละคนนั้นสุดยอดขนาดไหนนอกจากนั้นบรรยากาศเชียร์แบบไม่มีหยุดตลอด 90 นาทียิ่งเพิ่มอรรถรสในการเชียร์ให้คุณได้แบบเต็มๆและเหนือสิ่งอื่นใดครับค่าบัตรถูกที่สุดในสนามอีกด้วยรับรองได้เลยว่าหากคุณได้มาลองดูโซนหลังประตูสักครั้งคุณจะติดใจอย่างแน่นอน
เนี่ยเราข้ามมาก็เป็น ราชมังแล้วนะครับฝั่งตรงข้าม ก็เดี๋ยวข้ามสะพานลอยนี้ไปนิดเดียวถึงฝั่ง
ฮะ
รอเข้าสนามก็เดิน ตรงข้าม FBT นะครับ ดูรองเท้าดูเสื้อไหม
มาครับผม เสื้อครับเสื้อปี 2024 ครับ
ต้องอัปเดตรายปีเลยนะรายทัวร์นาเมนต์เลย
เพราะว่าผมจะตาม อิชิครับ มาโน่ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว
นี่เสื้อสมัยมาโน่เลยนะ
ถอดทิ้งก็ถอดทิ้งครับมาโน่ไม่เอา
ยุคมาโน่นี่แชมป์ อาเซียนนะครับ ที่อุ้มยิงอ่ะเห็นไหม อันนั้นเตะที่ราชมังครับโหได้ดูบอกแล้ว
นี่ไง ครับเสียงดังครับผม
ช็อปวาลิกวันแข่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เพียบครับ เนี่ยชอบสีขาวอ่ะ
สีอะไรนะ
สีขาวอ่ะสวย
เหรอ ไซส์ L เดี๋ยว PM ไซส์อะไรอ่ะ
ตัวอะไร เช็คดิ
M
อันนี้890
สีดีอยากได้สีฟ้าว่ะ
สีฟ้าก็ 890
สีนี้มันตีรักอะ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เกรดไอ้นั่นอันนี้เกรดแฟนบอลก็ใส่ได้อ่ะเกรด
ก็เกรดแฟนบอลไง
อันนี้อีกแค่ราคาหนึ่ง อันนี้เกรดเสื้อเชียร์399ครับเสื้อเชียร์ แต่สีขาวนั่นหมดแล้ว เหลือเบอร์ S เนี่ย399นี่ก็เป็นเสื้อเชียร์ อันนี้เสื้อแข่ง นี่เสื้อแข่งจะแบบนี้
นี่ไงมีป่ะ
เกรด player
ช่วยดูดิ
ไม่น่ามีมั้ง
มีไหม เนี่ยถาม
มี แต่อันนี้3,000มั้ง
Player พี่ในหุ่น
อ๋อก็คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เท่าไหร่อะตัวนี้
อ๋อ
Player 2490
2,490
แต่ถ้ามีตัวเกรดแฟนบอลก็มีนะครับ890
อันนี้ก็ไซส์ก็มีอยู่นะ
ไอเนี่ยครับ
เหมือนกันครับทางนี้ทั้งหมดเลย
XL
54ครับอ๋อนี่ไง
แต่น้ำเงินเนี่ยจะมีทีไซส์
แต่ผ้าคนละแบบอะผ้ามันดีว่ะนุ่ม
เฮ้ยแฟนบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่แข่ง
แฟนบอลก็ได้ แฟนบอลก็800ก็เหมือนกันน่ะต่างแค่ผ้าแค่นั้นเอง
เอาดิ ปวดเอาสีอะไรเดี๋ยว
อันนี้มัน
ชอบสีเขียวอ่ะ
ก็ซื้อดิ รออะไรอ่ะ แต่ในบ้านก็น้ำเงินน่ะ
น้ำมันเดียวนะ กูซื้อน้ำมันตลอดเหมือนกัน
แต่มึงจะใส่สีไหนบ่อยก็ซื้อไปสีนั้นแหละไม่ซีเรียสหรอก
เฮ้ยกูสีมันกูก็เข้ากูอยู่
แต่ในบ้านก็ยืนพื้นไว้ก่อน
ถูก เบอร์ L นี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ย
ไปเอาอ่ะพอดีเลย
บอกเขาดิ
เล็กเปล่าใส่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเขาเอาในถุงให้ อันนี้ตัวโชว์
จะเอาคอนี้วะ เขาปกดีกว่านะ
ไหน เขาปกดีว่าใส่ไปไหนมาไหนได้
เอาดีกว่า
ตอนนี้มันอ๋อราคาเดียวกันเนี่ย
ร้อนนะ ใช่
อันนี้890เหมือนกัน
ใช่
เอามีปกดีกว่า ไม่ได้ เป็นบอลรุ่นจิ๋ว
อนาคต
วันนี้มาเชียร์ใครครับ
มาเชียร์อย่าบอกเชียร์ซอนนะครับ
ใช่เขาเสียซอนเขาจะซื้อเสื้อเขาจะซื้อเสื้ออะไรนะ
อุ้ย เอา เราใส่เสื้อเกาหลีเหรอ
ซื้อซอนฮึงมินเหรอซื้อเสื้อสเปอร์เหรอ
เกาหลีใช่ไหม ไปเกาหลีไปกับพี่เลย
เชียร์ซอนใช่ไหมมาดูซอนฮึงมิน
นี่ดีกว่า
เอ้ยแปลงร่างแล้วเหรอ
ถ่ายที่ช็อป
แปลงร่างแล้วเหรอ
เออไปนั่งแล้ว
โดนมาเรียบร้อยครับมาซื้อรองเท้า
ซื้อรองเท้าครับ
นี่เป็นโซนจอยักษ์นะครับใครที่ไม่มีบัตรก็มารวมพลเชียร์นี้ก็ได้บรรยากาศข้างๆสนามแข่งก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ เป็นโซนที่แฟนบอลที่มีบัตรก็มาไม่มีบัตรก็ นั่งโซนนี้ได้นะฮะถ้าตั๋วหน้าสนามเมื่อกี้เห็นแล้วนะ เมื่อกี้เห็นแล้ว แป้งมาแล้วครับ
เฮ้ยไปดิ
มาดามแป้งมาแล้วครับ
นายกสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โรลส์รอยอ่ะ แฟนสเปอร์ซอนฮึงมินซอนฮึงมินนี่เป็นไง โอ้ย
อ๋อ
กันชาวเกาหลีใต้นะครับนี่ ซอนฮึงมินเป็นไง
สัตว์ก็มา เดี๋ยวจะทิ่มไม่รู้จัก
ไปครับ นี่ บรรยากาศอ๋อของกินเข้ามาจัดโซนตรงนี้ โอเคนะ เอ้ยเขาจัดโซนใหม่เว้ยทำเป็น ฟู้ดทรัคซุ้มอาหารข้างในโดม ปกติจะขายอยู่ข้างหน้าแล้วมันวุ่นวายไงนี่จัดโซนเรียบร้อยเลยวันแข่ง
จัดระเบียบดีมากครับ
ไม่มีของมาขายเหมือนตลาดปกตินะนี่จัดโซน โอเคมีรถแห่ด้วยวะ
เชียร์ให้กึกก้องกันเลยทีเดียวครับ ทีมชาติไทยสู้
ช่วงเวลา 19:30 นาที
อันนี้ แม่ช้างครับแม่ช้าง
นะคะ แต่ตอนนี้อากาศดีๆลมเย็นๆนะคะแต่ว่ายังกระหายน้ำกันอยู่นะ
เอาอีกแล้วครับ
เอาแย่ป่ะ
ก็สามารถที่จะไปซื้อผลิตภัณฑ์นะคะของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือของช้างกันได้ที่บูธกิจกรรมของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
มันเอาอีกแล้วครับ เราก็เดินระหว่างเดินรอเข้าสนามนะครับก็จะมีซุ้มต่างๆไปเรื่อยอ่ะ
ผ่านไปนะ คุณพี่จ๋าใครที่ยังไม่มีเสื้อใส่นะคะเข้าไปเชียร์ฟุตบอลไทยนะคะ นี่เลยจ้ะนะคะซื้อเสื้อสวยๆนะคะใส่เข้าไปเชียร์ฟุตบอลกันได้เลยส่งกำลังใจให้ทีมไทยนะคะ ได้ไปต่อนะคะ
ชิมได้ไหมครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนั่นเอง ใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วอย่าลืมนะคะแวะมาก่อนได้เลยรวมไปถึงค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะรับเครื่องดื่มฟรีทางด้านนี้จ้านะคะเครื่องดื่ม
ใจสั่นเลย
M150 ค่ะ วันนี้เรามีพิตตี้นะคะคอยบริการแจกฟรีให้กับพี่ๆนะคะ ที่มาถึงสนามตรงนี้ค่ะรับเครื่องดื่มฟรีได้นะคะ
อ๋อนี่อันนี้บัตร
นี่เลยค่ะแล้วรับเป็น M150 ใช่ค่ะอันนี้ต่อคิวทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
ไปครับ สวัสดีครับ
ได้มีสองแถวอันนั้นเล่นเกมค่ะถ้าเล่นเกมคิวจะยาวหน่อย
หลักฐานมี
ถ่ายมาถ่ายมา
เนาะนี่เลยนะคะ
อันนี้
เจอแล้ว
นี่เลยแต่ว่าถ้าจะไปซื้อ
น้องฝึกงานกู
อ๋อ
เสื้อนะคะ ก็จะมีสองแถวนะคะสามารถซื้อได้เลย
ไม่ไปซุ้มไหนเลยครับชอบอยู่ซุ้มนี้
เห็น
นะจ๊ะคุณพี่จ๋า
หลักฐานไหมเมื่อกี้
นี่เลยค่ะ ชอบสีอะไรไซส์อะไรนะคะแจ้งทีมงานกันได้
เห็น หลักฐานไหม
มาดูเสื้อก่อนได้นะคะ ดูเสื้อเสร็จแล้วนะคะ อยากได้สีอะไรไซส์อะไร แจ้งทีมงานด้านหลังได้เลยค่ะ
ไปครับ M101 ขวดจะได้คึกคัก
วันนี้นะคะจำหน่ายเพียงแค่ตัวละ
ไอ้เหี้ยใจสั่นเลย
199 หนึ่งตัวก็ขายนะ
สวยไหมครับ
แต่สองตัวก็จะดีมากเลยนะนี่เลยนะคะเอาไปเป็นคู่เลยไปคนเดียวนะจะเหงาเนาะนะคะสำหรับพี่ๆที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ
สวยครับเสื้อเหรอ อ๋อ ครับ
อย่างที่บอกเลยค่ะว่ายังไม่มีเสื้อนะคะใส่เข้าไป
ไม่แผ่วไม่แผ่ว เอ๊มีก็อดซิลล่า
จำหน่าย Popcorn Maker นะคะ จุดนี้จุดเดียวค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวใครที่ต้องการซื้อป๊อปคอร์นไปเชียร์บอลด้านในเรียนเชิญเลยนะคะ จำนวนจำกัดใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ที่คุณภายในบูธของเราซึ่ง
เอ๊
สามารถเปลี่ยนได้ค่ะโดยกล้อง Sony Alpha 9 และก็ Sony Alpha 9 Mark II นั่นเองค่ะใครสนใจวันนี้ภายในงานรับพัดไปเลยเมื่อคุณลงทะเบียน
โอ้
My Sony
ไอ้นี่มันซูมอะไร
และ step ที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะ ถ่ายรูปกับช่างภาพมืออาชีพของเรานะคะ ที่บูธของโซนี่เราไฟล์รูปและเราปริ้นรูปให้คุณได้เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายทำเสร็จแล้วทั้ง 3 step นะคะ รับไปเลยผ้าขนหนูจากโซนี่และก็เป็น
อันนี้ซุ้มอะไรครับ
gift voucher ส่วนลดสูงสุดถึง
ซุ้มโซนี่โอ้โหซื้อครับ
4,000 บาท รุ่น Sony Alpha 7C Mark II
ซื้อโซ นี่
ซื้อ
นั่นเองค่ะนี่กิจกรรมดีๆนะคะจากบูธโซนี่ของเราที่นำมามอบให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ควรพลาดกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะก็สามารถมาสแกนโค้ดค่ะกับน้องพิตตี้สาวสวยของเราก็ได้หรือจะสแกน QR code นะคะ
โซนี่กล้องครับชื่ออะไรครับ ชื่อเกสโอ้ลูกครึ่งเหรอครับ อ๋อไทย อ๋อ อันนี้ก็ลูกครึ่งครับ แม่เด็กเสิร์ฟ พ่อ เจ้าของร้าน
กับเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้รับไปเลยค่ะเช็คชูฉีกหน้าแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับ โอ้
เกรซครับคุณเกรซ
มาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยหรือว่า
โซนี่นะครับจำไว้นะฮะโซนี่
โซนี่ครับ
นี้นะคะใครที่อยากจะโชว์ฝีมือการถ่ายภาพกับช่างกล้องมืออาชีพของเราคุณหมูและ
เป็นโซนที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมดูมาในซุ้มนี้ไม่มีโซนไหนดีเท่าโซนี่อีกแล้ว
คุณเกรซครับ
ก็คุณแม็กค่ะเข้ามาเยี่ยมชมบ้รรยากาศภายในบูธของเรา
โอ
ฮะ
ได้ไปหนึ่งเป๊ก กูมาแล้ว อาการมา
มา
หลังจากที่เราคุยกันแล้วเมื่อกี้มานั่งรีเทปดูโอ้เราต้องกลับไปซุ้มนั้นอีกรอบหนึ่งโซนี่มันสวยจริงๆ
อดใจไม่ไหว
โซนี่ กล้องเขาดี เราต้องพาไปอีกทีหนึ่ง เราเดินมาตรงนี้อีกแล้ว เราเจออีกแล้ว
จริงแล้ว
ใช่เราเจอกันอีกแล้ว
ถ่ายรูปไหมครับผม
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
สวยมากครับ
ขอบคุณครับ
คุณบิ๊กครับ
โอ้ไม่ไหวคนเดียวไม่ได้เลยนะครับ <laughs> 1 2 3โอ้น่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แจกวาร์ปหน่อยได้ไหมครับ IG ก็ได้ครับ
เหรอได้ค่ะ IG alysha_folmerr ค่ะ
โอ้อีกทีได้ไหมครับเพื่อฟังไม่ทัน
alysha_folmerr ค่ะ
โอเคชัดนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
เบ๊กเข้ามาเบ๊กเข้ามา
เทปนี้ไม่ออนนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ไปแล้วครับ ได้สิ่งที่ต้องการนะครับโอ้เดี๋ยวไปรีเทปกันก่อนนะครับ ดูรูปหนะครับโอ้โห โอ้โห
อันนี้ FC เลย
เกาหลีเราจะสู้เนเธอร์แลนด์ โอ้เราขึ้นมาแล้วนะครับ
อุ้ยโทษครับโทษครับน้อง โอ้โหเต็มหน้าน้องเลย
ไปครับข้างใน
ไปครับ ไปครับเข้าไปแล้วไม่ใช่มีตั๋วแล้วก็ต้องเลี้ยวกลับ ออกบรรยากาศเฉยๆ
สวัสดีครับ นี่เราได้เมกซันมานะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่เป็นสารวัตรนะครับจากสน.ลาดพร้าว
นี่เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยครับสวัสดีครับ
จากสน.ลาดพร้าวสน.กูเอง
วันนี้มากำลังพลเยอะไหมครับจากสน.ลาดพร้าวมีหลายจุดเลยไหมพี่กี่สน.ครับวันนี้ ไม่ได้ ไป เฮ้ยมีน้องหมาด้วย K9 นะครับเอ้ย
ถ่ายรูปสารวัตรก่อน
K9
ตัดภาพ move on มาในสนามดีกว่าครับ โอ้โหไม่งั้นใจแตกแน่นอนครับ ไปดูกันครับว่าโซน N จะมีบรรยากาศคึกคักขนาดไหนที่ผมบอกว่าเชียร์ตลอด 90 นาทีนี่เอาจริงๆเกินนะครับ เพราะว่าพวกพี่ๆโซน N นี่เริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมครับ สร้างบรรยากาศฮึกเหิมให้กับบรรดาแฟนฟุตบอลไทยแล้วก็นักเตะได้เป็นอย่างดี ไปติดตามบรรยากาศโซน N แบบเต็มอิ่มกันเลยครับ
ดูบรรยากาศ1 ชั่วโมงก่อนแข่งครับ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศโซนN ข้างล่างกันดีกว่าครับว่าจะดุเดือดขนาดไหนนี่ตอนนี้ธงชาติมาแล้ว พอดี พอดี
ปล่อยลงมาครับปล่อยลงมา
ลงไปลงไป
ปล่อยลงมา เคลียร์รถเคลียร์หมดแล้วจับไว้หมดเลยไว้หมดเลย
เอ้ทำงานเป็นทีมครับ
The land of the rising sun. They beat Germany 2-1.
เสียหายต่อทรัพย์สินและภาพลักษณ์ภายในเขตพื้นที่ของสนาม
Number 7 หมายเลข7ซนเฮืองมิน Number 8 หมายเลข8ต่อไปเป็นรายนามผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย Number 1 หมายเลข1ปฏิวัติคำไหม Number 3 หมายเลข3ธีรทรบุญมาทัน Number 7 หมายเลข7สุภโชคสารชา Number 8 หมายเลข8ธีรดลธรรมรัศมี Number 9 หมายเลข9สุภชัยใจเด็ด Number 20 Number 12 หมายเลข12นิโคลัสลูกโซมิคเคลสัน Number 13 หมายเลข13 เจริญศักดิ์วงกร Number 16 หมายเลข16 สุพรรณทองสง Number 17 หมายเลข17พรรษาเหวิบูลย์ Number 18 หมายเลข18 ชนาทิพย์สงกระสิน And number 22 และหมายเลข 22 วีระเทพป้อมพันธ์
เฮ้ยเกาหลีไม่รู้เรื่องเกาหลีไม่รู้เรื่อง
Goal for Korea By player number 7 ซนฮึงมิน ทีมชาติสาธารณรัฐเกาหลีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
ไอ้เหี้ยซอนเฮงมินได้ถ่ายรูปครับ
7 ซนฮึงมิน
เรียบร้อยว่ะ3 เม็ด ยอมแล้วครับพี่ มันเน้นเลยวันนี้ไอ้เหี้ยไปตามเข้ามาในบ้านนะ
Goal for Korea Republic by player number 5 พักชินซอก ทีมชาติสาธารณรัฐเกาหลีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 5 พักชินซอก The final score is Thailand 0 Korea Republic 3 หมดเวลาการแข่งขัน
จบครับเรียบร้อย
ทีมชาติไทย
3-0 ด้วยแบบว่าแฟนบอลไทยก็รับได้นะ
0 ทีมชาติสาธารณรัฐเกาหลี 3
แพ้ในแบบที่ก็รับได้
Ladies and gentlemen, thank you for your attendance and hope you enjoy the match.
จริงก็รู้อะว่า ห่างกันเยอะ ไม่เสียหายอะเสมอเกาหลีมาแล้ว1 แต้ม 2 นัดกับเกาหลีได้มาแต้มหนึ่งก็ไม่ได้ถือกับว่าเสียหายอะไรนะฮะ
ไม่ได้แต้มก็เกินคาดแล้ว
อะ
มันห่างกันเกิน
ห่างเกิน
2โลกอ่ะ
เกมสองที่เจอเกาหลีเกมนี้นี่ดูเน้นสุดๆอ่ะ เกาหลีเน้นมากนะเดี๋ยว จบเกมแล้ววันนี้ไม่มีแต้มนะเดี๋ยวว่ากันใหม่เกมหน้า เต็มที่ครับวันนี้ทีมชาติไทยของเรา ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจครับ
ด้วย
2 นัดเจอเกาหลีได้มาแต้มหนึ่งเกินคาดนะ แล้วค่อยไปวัดกับจีนแล้วก็สิงคโปร์อีก2 นัดที่เหลือ
พัฒนากันต่อไป
เจอเกาหลีได้รู้มาระดับไหนแล้วถ้าเจอระดับเอเชียจริงๆเราจะได้พัฒนาในสิ่งที่ถูกต้องก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมรา
อันนี้บรรยากาศในสนามโอ้โหเต็มความจุ
แฟนฟุตบอล
ราชมังคลาครับ
ชมเกม
ก็
ที่สนามในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ
เรียกกระแส ศรัทธาแฟนบอลกลับมานะครับก็หวังว่าจะต่อยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเรากองเชียร์ก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยเสมอนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศส่งท้ายนะครับ ทิ้งท้ายซอนเฮงมินวิ่งรอบสนาม โอ้ยเหี้ยแบบนี้
แก้บนวะแก้บนวะ
แม่ยกรักตายเลยดูครับ ไอ้เหี้ยแบบนี้
วิ่งกับเขา
ต้น
They were good defensive and then they counter us. So we still have two games left. What is your expectation for the two games, the remaining? These two games, yeah, we need to have 6 points. Just talking something about the fans that come today. No, it was very good atmosphere, and it was amazing to play in front of them for the first time. Thank you.
บนไว้หนึ่งรอบสนามชนะไทยซอนเฮืองมินวิ่งแก้บน
แก้บน ไปไหว้ศาลพระภูมิไว้ข้างหน้า ถ้ายิงเข้าพร้อมจะชนะ จัดไปหนึ่งรอบสนาม
วิถีซุปตานะ อ้าวไอ้เหี้ย
ต้องยอมรับนะ world class world class จริง
แล้ว
ของดีจริง
เขายังอุตส่าห์วิ่งรอบสนามมาทักทายแฟนบอลไทยนะไอ้เหี้ยปกติซุปตาไม่ทำก็ได้นะไม่ใช่เรื่องนะ
ใช่ สปิริตสูงมาก
เออแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยได้ใจ แฟนๆน่ะ
ตัวเปลี่ยนเลยตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยกับอีคังอินอีกคนนึงกับอีคังอินสองคนโอ้โห
คือคราวที่แล้ว ซนคนเดียว ครึ่งแรกยังแบบว่า พอจะดักได้บ้างไงลุมได้อยู่คนเดียวแต่พอเกมนี้ล่ออีคังอินมาตั้งแต่ต้นเกมนี่เฮ้ยไม่รู้จะปิดใคร <laughs> เหนื่อยแทนนะ
ตั้งใจเลยตั้งใจ เหนื่อยแทน
แล้วยิ่งจังหวะธีราทรเปลี่ยนเจ็บไปตั้งแต่ลูกแรกอะที่เหลือโอ้โห
ยอมรับวันนี้สู้ไม่ได้
ต้องแก้ปัญหาอย่างเดียวเลยเกมนี้อิชิอินะ ไม่เป็นไรครับเหลืออีก2เกมให้ได้ลุ้นกันนะ
จัดไป
นี่ผ่านมา4แล้ว2 เกมนี่เล่นในบ้านก่อนแล้วก็ไปเจอจีนเกมเยือนใช่ปะ
ต้อง อีก6แต้มอ่ะต้องมีอีก6 แต้ม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับ
อ่ะไปดีกว่า
อ่ะ
ไปดีกว่า
ไปไหมไป
อีกวันนี้บอลแพ้ครับ บอลแพ้แต่เรานี่มีทีมชาติไทยต้องมีคุณเอมครับ
ทีมชาติไทยต้องมีเอม แล้ววันนี้ MVP ที่สุดคือเบอร์21ที่ไหนมีบอลที่นั่นมีผม ไอสัตว์วิ่งนักสนามเลยเหี้ย
โอ้ยเย้แค่กล้าเป็นมัด ขอบคุณครับ
นี่ ลงสตีฟช่องไป